สวัสดีครับมาดูแนวทางของหุ้นรอบบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายจะเป็น 2 ตัวล่างของ 3 รอบนะครับนิเคบ่ายจีนบ่ายฮั่งบ่ายนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับ 2 ตัวล่าง หุ้นรอบบ่ายลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายวันที่ วันจันทร์นะครับ 2 ตัวล่างนะครับนี้จีนห้างรอบบ่ายนะครับ เลข 29 นะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวคือ 29บวก24 ได้ 53 นะครับ 29ลบ24 ได้ 05 นะครับ คือกดตั้งแต่ 05 06 07 ไล่ไปถึง 28 29 30 ไล่ไปถึง 51 52 53 นะครับ ครบคือ4 4 49 ตัวนะครับ ตอนรู้จริงบางท่านอาจจะตัดทิ้งได้บ้างครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ แล้วก็มันมีใน YouTube กับ Facebook ถ้าไม่ติดอะไรผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่ต้องการตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ อัดได้ทั้งปีปีละ 600 บาทนะครับ แล้วก็มันมี 3 รอบนะครับ นิเคถูกคือหยุดปลอดภัยที่สุดนะครับ นิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนต่อมาที่ห้างนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลหุ้นรอบบ่ายกันนะครับ ของวันจันทร์นะครับ